นีอุดรธานี เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ สี่ หนึ่ง ห้า ต้นทางจากสถานี นครราชสีมา ปลายทางสถานีหนองคาย ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please.
เลื่อนเวลาขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ หนึ่ง ห้า ต้นทางจากสถานี นครราชสีมา ปลายทางสถานีหนองคาย ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ หนึ่ง จะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
Attention, please. Local train number four one five from Nakhon Ratchasima to Nong Khai will depart in one minute. Passengers traveling on this train, please board immediately. Thank you.